ฝาไฮโดรลิกหรือกระบอกยกอันไหนดีกว่าอันไหนทนกว่า วันนี้ผมป๊อกจากช่อง เจพีที จะมาเล่าให้ฟังเกษตรกรหลายๆคนนะครับก็คงสงสัยว่าตัวฝาไฮโดรลิกหรือตัวกระบอกช่วยยกเนี่ยตัวไหนดีกว่านะครับต้องบอกก่อนว่าไม่มีตัวไหนดีกว่านะครับทั้งสองตัวทำหน้าที่เหมือนกันคือยกอุปกรณ์ต่อพ่วงและวางอุปกรณ์ต่อพ่วงให้อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมและแม่นยำนะครับแต่ที่แตกต่างกันอย่างหนึ่งก็คือฝาไฮโดรลิกนะครับจะมีเป็นระบบที่ไม่ซับซ้อนนะครับและนะครับจะมีอุปกรณ์ขนาดใหญ่ไม่ว่าจะเป็นตัวเสื้อตัวอะไรที่เป็นขนาดใหญ่กว่านะครับซ่อมง่าย แต่ต้องรื้อเยอะนะครับทำให้นะครับฝาไฮดรอลิกเนี่ยต้องเรียกได้ว่า ช่างทั่วไปเนี่ยจะซ่อมง่ายกว่านะครับแต่ตัวกระบอกยกนะครับจะต้องใช้นะครับสมองกลในการควบคุมน้ำมันไฮดรอลิกจะต้องมี solenoid ในการยกขึ้นยกลงดังนั้นนะครับเจ้าตัวระบบควบคุมของตัวกระบอกยกส่วนใหญ่จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งหมดทำให้ซ่อมยากกว่านะครับต้องมีเครื่องมือแต่ถามว่าเจ้าตัวกระบอกเองอ่ะซ่อมง่ายกว่าฝาไฮดรอลิกนะครับดังนั้นนะครับข้อดีข้อเสียง่ายๆคือถ้าคุณซ่อมเป็นกระบอกยกจะซ่อมง่ายกว่า ข้อเสียคือต้องจ่ายค่า solenoid ที่แพงกว่าหรือ ECU พังก็พังทั้งระบบนั่นเองนะครับแต่ฝาไฮดรอลิกเนี่ยคือต้องรื้อเยอะแต่ซ่อมง่ายกว่านั่นเองนะครับ